สวัสดีครับพงษ์ DIY ครับ แน่นอนครับวันนี้ มา ทำนี่เลยภารกิจขัดเตารีดครับ ใช้ได้เฉพาะเตารีดเหล็กเท่านั้น ถ้าเตารีดที่เป็นแบบมีสารเคลือบ ใช้วิธีนี้ไม่ได้ไปดูกันเลยครับว่าเราจะ ขจัดคราบที่มันเกิดขึ้น บนเตารีดเนี่ย ได้อย่างไร เริ่มต้นจากเสียบปลั๊กเลย ก็เร่งอุณหภูมินะครับ หลายท่านคงประสบปัญหานี้แน่นอนเพราะว่าเวลาใช้เตารีดไปนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดคราบสีเหลืองๆ สาเหตุจากพวกน้ำยารีดผ้าทั้งหลายแหล่ มีตัวช่วยนะครับก็คือ ฝอยสแตนเลสขัดหม้อนั่นเอง เอามาทำความสะอาดเตารีด มาลองดูวิธีนี้กันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เทส ง่ายเห็นไหมเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงก็ซัดเลย เอา ถูไปถูถูถู ก็นำเตารีด ถูกับ ฝอยขัดหม้อนะครับ จนเป็นที่น่าพอใจว่ามันสะอาดแล้วเห็นไหม ถูเข้าไป เรียบร้อยครับ เตารีดสะอาดไม่มีคราบเป็นที่น่าพอใจ ระวังร้อน ผมจะใช้ผ้าอีกหนึ่งผืนเป็นผ้าขนหนูเปียก แล้วก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับพ่อบ้านอย่างเรา งานรีดผ้าเนี่ยถือว่าเป็น งานที่ ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง เรียบร้อยนะครับดูผลงาน เตารีดที่ผ่านการ ทำความสะอาดโดยฝอยขัดหม้อ ถ้ายังไม่พอใจก็ขัดจนกว่ามันจะ ใส่ปิ๊งได้เลยนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ โดยไม่ต้องไปซื้อ ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่มันสำหรับขจัดคราบนะครับ ใช้วิธีนี้เลย สะอาดแล้ว แค่นี้เองครับ แล้วก็ ถูกับผ้าเปียก เรียบร้อยนะครับ เห็นชัดหรือเปล่าว่า คราบที่มันเหลืองๆเมื่อสักครู่เนี่ยที่เกิดจากพวกน้ำยารีดผ้ามันก็ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ พวกเราก็สามารถรีดผ้ากันได้อย่าง สะอาดนะครับ เพราะว่าถ้ามีคราบพวกนี้มันจะทำให้ผ้าเราเปื้อนใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องพง DIY ด้วยนะครับ ที่ปุ่ม ด้านล่างเลย ปุ่มติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ